ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้โซดาอยู่ที่บางแสนนะ มาดูแข่งรถ แล้วอันนี้โซดาจะลองอัดกับiPhone ดู เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะโหลดคลิปมาแล้วประมาณ 3-4 วันโหลดไม่ได้สักคลิปเลยนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งว่าโซดา เดี๋ยววันนี้โซดามาทักทายก่อน ลองดูว่าจะโหลดได้ไหม ตอนนี้อยู่บางแสนแล้ว ตอนนี้กำลังนั่งรออยู่รถเขา มีติดอะไรสักอย่างหนึ่งโซดาก็รออยู่ในรถแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรถแบบมีแต่แบบซูเปอร์คาร์นี่เห็นไหมลัมโบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เห็นไหม ลัมโบมีแบบว่า R8 มีแบบ มากมายหลายสิ่งอย่างแล้วสวยๆทั้งนั้นน่ะเห็นไหม นี่ แล้วตอนนี้ก็อยู่ในรถแป๊บนึงนะขอตั้งก่อน โอเค อยู่ในรถแล้วก็ ไม่ต้องว่าเพราะว่าไม่ได้ขับนั่งอยู่แล้วรถติดก็เลยจะมากินขนม นี่วันนี้มีอะไรบ้างแทนแทนนี่คือ garlic popcorn พอดีว่าโซดาสั่งมานะคะ สั่งมาจาก IG แต่ว่าจำไม่ได้แล้วไม่ได้ follow เขาพอดีเขาแบบ เข้ามาในของโซดาแล้วก็มาฝากร้านโซดาก็เลยไปสั่งเขา นี่เป็น Chicago mix เหมือนเดิม มีชีสกับคาราเมล ปนกันอร่อยมาก สำหรับคนที่แบบว่า คิดว่า garlic อะ หวานเกินไปแนะนำรสนี้ เพราะว่า มันมีชีสเค็มๆ แล้วก็ คาราเมล หวานๆ คือว่า garlic จะมีหลายรสมากค่ะ มีคาราเมล แมคคาเดเมีย เม็ดมะม่วง อัลมอนด์หรือว่า ชีส คือแบบมีเยอะมากๆอ่ะ อันนี้โซดาสั่งจำไม่ได้เท่าไหร่ แต่ไม่แพงถูกมากๆ แต่ว่า ไม่รู้จะบอกว่าร้านไหนยังไงดี เพราะว่า ซื้อไปเรียบร้อยแล้วไม่ได้ตามเขา แล้วก็อันนี้ น่ารักไหมนี่ อันนี้เป็นไซส์เล็กค่ะ คืออันเนี้ยจะ ถ้าเทียบกับไซส์กลาง เพราะว่ามันจะตกเท่ากับ1แกลลอนแบบเนี้ย ประมาณเท่าไหร่อะโซดาจำไม่ได้ 1,600 1,700ประมาณเนี้ย แล้วส่วนในนี้เป็นไซส์เล็กค่ะ ไซส์เล็กสุดเขาจะเรียกว่า quart มั้ง ถ้าเรียกไม่ผิด อันนี้ก็เป็นรส Chicago mix เหมือนกัน จริงๆแล้วอ่ะโซดาฝากอันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เป้นะคะ พี่เป้ซื้อมาฝากโซดาจากฮ่องกง จริงๆโซดาฝากพี่เป้ซื้ออันใหญ่รส แมคคาเดเมีย แต่ว่า สงสัยขนตกขนมาจะลำบาก พี่เป้ก็เลยซื้ออันนี้มาฝาก น่ารักมากๆเลย ขอบคุณมากค่ะ รสนี้ยังไงก็กินแบบว่าง่ายๆอ่ะ คือแบบ หวานแล้วก็เค็มอ่ะมันไม่เลี่ยนอะค่ะ อร่อย ก็เราว่าไซส์นี้น่ารักมากๆเลยอ่ะให้แบบเก๋ๆเป็นของขวัญ สวยอะชอบอะ ส่วนอันนี้ก็แบบ ค่อนข้างใหญ่จะคุ้มหน่อยแต่ว่าแบบนี้พกพาสะดวกพักบางทีเราไปไหนแบบว่าพกแค่นี้กำลังดีอ่ะบางทีอันนี้มันอาจจะแบบ ดูแบบ ใหญ่เกินไปอะไรแบบเนี้ยแต่ เวลาสดาสั่งสดาสั่งสายใหญ่ค่ะเพราะว่าเป็นคนกินเยอะ คาราเมลกับยีสต์อร่อยมากเลย ให้ดูชัด ตอนนี้นั่งรออยู่ ในรถ วันนี้ใครที่มาบางแสนเจอสดาทักได้นะ เพราะมีน้องๆเข้ามาเม้น ในเพจในไอจีว่า จะมาบางแสนกันหลายคนเจอสดาก็ทักทายได้ แล้วก็มีนี่ด้วย มีคอนเฟก คุกกี้คอนเฟก sweet ราว คือสดาแบบอย่างที่บอกเคยบอกไปแล้วว่าอยู่ในรถแล้วแบบ ว่างปากมากไม่ได้ ต้องกินเพราะไม่งั้นมันจะเบื่อ อันนี้ก็มีของกินมา มีแค่กาเล็ตก็มีความสุขแล้วอะแล้วมีอันนี้อีก ก็ยิ่งกิน อร่อย อร่อยมากๆเลย นั่งรอเขาทำอะไรกันก็ไม่รู้ มีอีกอย่างนึงค่ะอันนี้ เป็นของมูจิเป็นแบรนด์อันนี้สุดาชอบเวลาไปฮ่องกงสุดาชอบซื้อค่ะที่เคยซื้อช็อกโกแลตเคยมาแนะนำไปแล้วอันนี้พี่เป้ซื้อมาฝาก เป็นเหมือนโดนัทอะค่ะ อร่อยอยู่นะ หอมมากเลยอะ mini soy milk donut อร่อยอะ
สามารถไปไหนอะ
ไม่รู้อ่ะพี่นัท
เอ้ายิ้มเดินอยู่แถวนี้
เดินอยู่แถวเนี้ยค่ะ
หิวยัง
นี่ไงเวลากินขนมเนี่ยเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาเลยโซดาพี่กิน
เต็มเลย
ไปหาข้าวกินกัน
โอเค เดี๋ยว มาทักทายแค่นี้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวโซดาจะ
เนี่ยตรงเนี้ย
ลงไปหาอะไรกินเพิ่มเติม รถสวยๆมากเลยอยากจะเป็นลม
เออนั่นแหละนั่นแหละ
แต่ละคันแบบว่า โอ้ยอะไรกันเนี่ย แบบสวยมากๆอ่ะ โซดาก็แบบ มากับแก๊งนี้ก็มีความสุขและเห็นรถสวยๆโอเค5 นาทีกว่าละไปแล้วเดี๋ยวจะลองโหลดดูแล้วเดี๋ยวพวกขนมญี่ปุ่นอะไรตามมาที่หลังนะจะอัดไว้หมดแล้วแต่ว่ามันโหลดไม่ได้จริงๆเดี๋ยวจะลองใช้ iPhone โหลดดูว่าจะได้ไหมโอเคไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย